รถไฟวิ่งผ่านพระปรางค์สามยอดนะครับ ตอนสี่โมงยี่สิบห้านะครับ น้องลิงตัวนี้ก็หลับตรงนี้เลยนะครับ ปรางสามยอดนะครับ ตั้งอยู่บนเนินดินใกล้กับศาลพระการนะครับ เป็นปราสาทเรียงต่อกันสามองค์ มีฉนวนทางเดินติดกันนะครับ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับ วันนี้เราก็จะเน้นดูน้องลิงนะครับ นั่นก็เห็นน้องลิงนั่งอยู่ด้านบนนะครับ นั่นนะครับ ฝั่งด้านโน้นที่มีพระพุทธรูปนะครับเป็นวิหารฝั่งตะวันออกนะครับ นี่นะครับ น้องลิงก็เดิน อยู่ตาม พื้นที่ด้านนอกนี้นะครับ รวมไปถึงด้านล่างนู้นด้วยนะครับ อริยบทน้องลิงยามเย็นนะครับ นั่งบนลูกกรง บนรั้วราวตรงนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นพระปรางค์สามยอด ตรงนี้ก็จะเป็นวิวหนึ่งที่เห็นน้องลิงเยอะมากนะครับ ตรงนั้นก็จะมีอยู่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ทำอะไรกันกลางถนนเนี่ย เรียกกระโดดรถชน ตีกันนะครับ มุมนี้ก็จะเห็นลิงเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดให้อาหารน้องลิงนะครับ น้องลิงก็จะมากันเต็มเลยนะครับ
คนเดียวหมดแล้วนะ ไอ้เจ้าเดี๋ยวกินมั้ง เก๋าเหรอเก๋าเหรอเย็นเย็นเย็นเลย เย็นเลย ใช่เดี๋ยวจะให้มันกินตอนเย็นไง ต้องให้อาหารหมามาตักเลยตักเลย แล้ว ไป
ก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ตอนให้อาหารนี้ก็จะเห็นน้องลิงเพียบเลยนะครับ เยอะไหมครับเนี่ยยาวไปถึงสุดโน่นเลยนะครับ ก็เป็นพันแหละ เยอะมากเลยนะครับลิง ตรงพระปรางค์สามยอดนี่ก็เยอะ สังเกตให้ดีโดดครั้งแรกมือขวาน้องจะถืออาหารอยู่ เลยจับไม่สำเร็จ โดดครั้งที่สองน้องเอาอาหารไว้ในปาก และใช้สองมือ ขึ้นไปนั่งกินบนไหล่พระพุทธรูปอย่างมีความสุข
หนูทำไมมาเกาะล่ะครับ เกาะ ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
เว้ยโอ้อ่าอ่าพิสูจน์ดู มีอะไรไหม
พิสูจน์ดู
พิสูจน์ว่ามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีจริง
ใครอยู่ในกระเป๋าว่ามีอะไรหรือเปล่า
ๆไม่มี หนู
เผลอๆน้องคว้าแว่นเลย คว้าไม่สำเร็จก็โดดลง
หนูลงเถอะ เกาะทำไม ลงเร็ว ปะ ลงครับ
ถ่ายไว้จึงเห็นว่าน้องแอบงับเสื้อด้วย
หนูลงเถอะ
บรรยากาศพระปรางค์สามยอดก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะครับ
น้องลิงนะครับลูกลิงชอบเล่น
เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวชมได้ สวัสดีครับ